จูเนียร์ก็กินเวลานานหลายเดือนถึงขนาดที่ฟอร์ลันก็ออกมายอมรับเองเลยว่าอาจจะเสียนักเตะรายนี้ไปจริงๆ แต่เมื่อตลาดหน้าหนาวปิดตัวลง เปยิสตรีก็ยังอยู่กับเปเนรัลและแม้ว่าในเดือนเมษายนที่ผ่านมา คูนี่ กาลาฟาตหัวหน้าแมวมองของเรอัลมาดริด จะมาตามดูฟอร์มเด็กระเบิดคนนี้ด้วยตัวเอง แต่ในท้ายที่สุด แล้วเมื่อตลาดซัมเมอร์ปี 2020 เปิดทำการ ก็ยังไม่มีข้อเสนอใดๆจากราชันชุดขาวยื่นเข้ามา จนกระทั่งในวัน deadline กลับกลายเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยอมจ่ายเงิน 10 ล้านยูโร คว้าตัวปีกขวาวัย 18 ปีไปครอง อนาคตของเปยิสตรีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไร ติดตามกันได้ในอนาคตเลยครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ